เดี๋ยว
เดี๋ยวสั้นกับของเด็กน้อยเอาเป็นอะไรก็ได้
เป็นชักโครกแบบลาดเอา
ค่ะ
กะสิเฮ็ดเอา
วัตถุประสงค์ของการจัด งานทอดผ้าป่าเพื่อการศึกษาในครั้งนี้ก็เพื่อที่จะได้ซ่อมบำรุง ห้องน้ำให้ลูกๆนักเรียนนะคะได้มีห้องน้ำที่สะอาดและสวยงามได้ใช้และเพื่อเป็นการสร้าง ลานอเนกประสงค์เนื่องจากว่าโรงเรียนของเราไม่มีลานกิจกรรมให้นักเรียนทำกิจกรรมต่างๆนะคะนอกจากหน้าอาคารเรียนแล้วเราก็ไม่มีอาคารแต่ถ้าเมื่อถึงฤดูฝนเด็กๆจะไม่สามารถทำกิจกรรมร่วมกันได้เลยนี่ดังนั้น ทางหลวงพ่อนะคะที่วัดป่าห้วยซำหลง ในหมู่บ้านคกไผ่นะคะ ท่านก็ได้เมตตาโดยท่านเป็นเจ้าภาพในการจัดทำผ้าป่าและก็ท่านได้ร่วม ไม่ว่าจะเป็นทุนทรัพย์หรือว่าเป็นแรงนะคะที่จะมา ดำเนินการในส่วนตรงนี้ให้และก็ในผ้าป่าตรงนี้เราจะเห็นว่าในยุคปัจจุบันนี้นะคะมี เพื่ออำนวยความสะดวกให้กับผู้ที่อยากจะร่วมทำบุญแต่ไม่ได้อยู่ในบริเวณพื้นที่นะคะ จะเห็นว่าเมื่อก่อนนี้จะเป็นการแจกซองผ้าป่ากันแต่ในยุคปัจจุบันนี้ในเรื่องของเราก็ใช้ในระบบการสแกนหรือการโอนเข้าบัญชีส่วนใหญ่ดังนั้นเราก็จะให้ผู้ที่อยากจะร่วมในการทำบุญนะคะเพื่ออำนวยความสะดวกได้โอน เข้าบัญชีได้ พอโอนเข้าบัญชีเสร็จ ทำยังไงนะคะผู้ที่ได้ร่วมทำบุญจะได้เห็นว่ามีชื่อตัวเองหรือได้มีส่วนร่วมในการทอดผ้าป่าเราก็เลยมีความคิดว่าเราปริ้นสลิป ในการโอนนะคะมาเสียบ ในพุ่มผ้าป่าแทนเงินสดนะคะเราก็จะมีทั้งที่เป็น สลิปการโอนแบบนี้นี้ก็จะเป็น วิธีอีกวิธีหนึ่งที่เราอำนวยความสะดวกให้กับผู้มีจิตศรัทธาค่ะ ค่ะจากการทำผ้าป่าในครั้งนี้นะคะก็เราได้ยอดโอน ผ่านธนาคาร ผ่านบัญชีธนาคารนะคะของทางโรงเรียนยอดที่เราได้ในวันนี้ 95,164 บาทค่ะซึ่งเราเรียกว่าเป็นยุคดิจิทัลยุคออนไลน์นะคะ หลังจากวันนี้นะคะเรายังไม่ได้ปิดยอดรับ บริจาคนะคะเรายังสามารถที่จะรับบริจาคได้เรื่อยๆนะคะท่านใดที่ต้องการที่จะร่วม ทำบุญในครั้งนี้สามารถบริจาคผ่านบัญชี 02043197042 บัญชีธนาคารออมสินสาขาปากชมนะคะ ชื่อบัญชีกองทุนผ้าป่าเพื่อการศึกษาโรงเรียนบ้านคกไผ่ค่ะ